สวัสดีค่ะพี่น้องต่อจากคลิปที่แล้วจ้ะ แม่ตอนนี้ก็ เกือบเก้าโมงค่ะพี่น้องแปดโมง สี่สิบห้านาทีค่ะ แม่ขาวรออยู่สวนพักหนึ่งก็เห็น พนักงานเขาเจ้ามาแล้วคนตัดเห็นบ่ค่ะพี่น้องพูนจ้ะรถแม่ขาวซุ้มให้เบิ่งจ้ะ เพิ่นมาตัดพอดี เดี๋ยวสิย่างไปถามเพิ่นเบิ่งว่า หน่วยงานใด <laughs> มาตัดแบบนี้ เขาคือจัง เพิ่นคือเฮ็ดงานจั่งซี้นั่นนะ เพิ่นคือบ่เก็บให้เราให้มันเรียบร้อย แล้วเพิ่นคือบ่ขออนุญาตเราก่อน เดี๋ยวสิย่างไปตามเพิ่นเบิ่งค่ะ
ไม่ว่าแม่นบ่
จั่งใด
เอาเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อ
ไฟ
จ่ายเงิน สมทบให้ไฟฟ้า จ่ายให้ไฟฟ้าแล้วบัดนี้ ไฟฟ้าก็เอาเป็นทรัพย์สินของไฟฟ้าคือเก่า จักแนวใดดอก
ส่วนส่วนนั้นเขาก็บ่
ค่าลงทุน
นั่นแหละเขาเขาเข้าใจส่วนนั้นเขาก็บ่ถามดอกเนาะ
ครับ
เขาจะถามว่า คือจังตัดต้นยางจังซี่เนาะเขาเป็นเจ้าของเนาะ
ครับ ครับ
เขาบ่รู้นั่นล่ะว่าตัดน่ะนะมาแล้วมาเห็นเขาก็เลยจะมาถามว่าเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเฮานั่นนะหรือหรือหรือ
อ๋อ ปกติแล้ว
หรือตัดโลดก็ได้ติจังใด
ปกติแล้วเพิ่นสิมีหนังสือแจ้งมาให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเด้อครับ ทางไฟฟ้าเพิ่นสิเฮ็ดหนังสือมาให้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสิประกาศ
ประกาศผู้ใหญ่บ้านต้องแจ้งเจ้าของสวน
ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านต้องแจ้งลูกบ้านว่า
ค่ะ
ว่าผู้ใดมีสวนอยู่ทางนั้น ให้ออกไปเบิ่งนำเพิ่นเด้อจั่งซี้นะ
อ๋อเข้าใจแล้ว เพิ่นว่าจังซั่นแสดงว่าเพิ่นแจ้งแต่โดนแล้วแต่ผู้ใหญ่บ้านบ่บอกเฮา
ครับ
นี่แหละ
เพราะว่าบ่แม่นพวกผมบ่แม่นสิมาแล้วตัดเลย
ก็ เฮาเข้าใจอยู่คือคือการทำงานมันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนั่นนะ
ครับ ครับ ไฟฟ้านี่ต้องมีหนังสือออกมาให้ผู้ใหญ่บ้านก่อน
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านประกาศบอกลูกบ้านว่าเออ ทางไฟฟ้าเพิ่นสิมาตัดไม้เด้อเพิ่น พาดสายขยายเขตไปผู้ใดมีที่มีทางอยู่ทางนั้นก็ให้ออกไปเบิ่งจั่งซี้นะ
ค่ะอันแจ้งนี่ถามแหน่เพิ่นแจ้งก่อนโดนปานใดจ้ะ
พอโดนอยู่เดะ
อืม
โดนอยู่เดะ
ผมก็บ่รู้แต่
แต่
มีแต่มีแต่ว่า
ปกติตามตาม
ให้เขาดำเนินการได้
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้สอบถามว่า
เพิ่นเพิ่นแจ้งโดนปานใด
แจ้งเรื่องกันไหน
ตาแล้วตามที่เคยนั่นนี่เคยเคยไปเฮ็ดนี่ปกติเพิ่นแจ้งกันโดนปานใดจ้ะแจ้งก่อนโดนปานใด
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งนี่แหละประมาณนี้
เขาเขาก็เลยบ่รู้น่ะนะว่า
พวกผม
ระเบียบเขาเป็นจังไดเขาบ่รู้น่ะนะ
พวกผมมานี่ก็ ทาง ไฟฟ้าเพิ่นแจ้งว่าดำเนินการได้แล้ว
ดำเนินการได้เลยคุณวางที่
ดำเนินการไปเลยพวกผมก็เข้า
อันนี้อันนี้คือของพวกอ้ายนี่เป็นส่วนของผู้รับเหมาเนาะ
ครับ
ในส่วนของเขาก็คือเขาเป็น เจ้าของสวน เอ่อ เขาต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่
พี่น้องจ้ะณตอนนี้คือ ให้ เพิ่นหยุดพักไว้ก่อนจ้ะคือมันยังคุยกันบ่รู้เรื่องค่ะพี่น้อง ประสานไปทางผู้นำหมู่บ้านเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่รู้ ตามที่คุยกับผู้รับเหมาเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่น ได้รับอนุญาตว่าให้ดำเนินการได้เพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดเนาะในส่วนของเพิ่น บัดนี้เราประสานไปทางผู้นำผู้นำก็บอกว่าบ่รู้ค่ะ มันก็เลยเราก็เลยบอกว่ายังบ่ให้เฮ็ดอิหยัง ต้องคุยกันก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้รอทางเอ่อ ทางผู้รับผลประโยชน์ คือทางเจ้าของเมืองล่ะค่ะออกมาคุยก่อน ค่ะ ก็เลยรอไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวณตอนนี้ก็รอเพิ่นอยู่ให้เพิ่นมาก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกทีหนึ่งจ้ะ